คุณชอบดื่มน้ำเย็นกันใช่ไหมครับ ชอบดื่มน้ำเย็นควรรู้ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ อากาศในเมืองไทย โดยเฉพาะฤดูร้อน คนส่วนใหญ่มักชอบดื่มน้ำเย็น เครื่องดื่มเย็นๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าใส่น้ำแข็ง น้ำอัดลม ไอศกรีม บิงซู หรือเบียร์เย็นๆ การดื่มน้ำเย็นจะดีต่อสุขภาพหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพนั้นอย่างไร เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันเลยนะครับ การดื่มน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็น น้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิปกติ มีสิ่งที่ควรรู้ดังนี้ น้ำเย็น ควรดื่มเวลาออกกำลังกาย จะดูดซึมได้เร็ว ข้อมูลจากสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาของอเมริกากล่าวว่า น้ำที่ดื่มแล้วให้ความสดชื่น ออกกำลังกายได้ทนนาน ควรมีอุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส หรือมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิของร่างกาย และหลังจากออกกำลังกาย เป็นช่วงที่ร่างกายสูญเสียเหงื่อ และร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น น้ำเย็นจะช่วยระบายความร้อนออกไปได้ดีกว่าน้ำอุ่น หรือน้ำที่อุณหภูมิห้อง น้ำอุ่น ควรดื่มในเวลาที่เป็นหวัด เจ็บคอ หรือท้องเสีย เพื่อช่วยกระตุ้นลำไส้ ทำให้ลำไส้ของเรานั้นบีบตัวได้ดี การดื่มน้ำปริมาณมาก จะช่วยให้ผิวหนังของเรานั้นชุ่มชื้น ดูอ่อนเยาว์ และช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีและสมองปลอดโปร่ง หากมีอาการคล้ายจะเป็นหวัด เช่น ปากแห้งคอแห้ง เราควรดื่มน้ำมากๆ อาการดังกล่าวจะหายไปโดยไม่ต้องทานยา การดื่มน้ำในปริมาณที่น้อยเกินไป สำหรับผู้ชายอาจจะทำให้น้ำไปเลี้ยงอสุจิได้ไม่พอ ทำให้อสุจิไม่แข็งแรง ส่วนผู้หญิงที่มีประจำเดือน หากมีอาการปวดท้อง ไม่ควรดื่มน้ำเย็น จะทำให้มีอาการปวดท้องมากยิ่งขึ้นนะครับ การดื่มน้ำเย็นจัดจะมีผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างไร การดื่มน้ำเย็นจัดในเวลารวดเร็ว จะทำให้เกิดอาการเย็นจี๊ดขึ้นสมอง ปวดศีรษะไปชั่วขณะ โดยเฉพาะคนที่เป็นไมเกรน จะเกิดอาการนี้ได้ง่ายกว่าคนปกติ แต่อาการนี้จะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที และไม่ส่งผลในระยะยาวต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้น ในการแพทย์แผนจีนพบว่า การดื่มน้ำเย็นจัดเป็นประจำ จะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว อาจจะส่งผลทำให้ปอด ไต กระเพาะปัสสาวะ ม้าม และกระเพาะอาหาร ทำงานหนักและขาดสมดุล อาจทำให้มีอาการดังต่อไปนี้ ปัสสาวะบ่อยขึ้น เพราะแพทย์แผนจีนจะกล่าวถึงความเย็นกระทบไตหยาง ทำให้ปัสสาวะบ่อยและอั้นปัสสาวะไว้ได้ไม่นาน ปัสสาวะก็จะมากกว่าคนปกติ ปวดหลังปวดเอวบ่อยๆ เมื่อไตหยางอ่อนแอ และตำแหน่งของไตอยู่บริเวณเอว จะทำให้เมื่อยหลังเมื่อยเอวตลอดเวลา เข่าอ่อนและขาไม่มีเรี่ยวแรง ปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะตามข้อต่างๆ เช่น เข่า ศอก ข้อนิ้ว เพราะความเย็นของน้ำเย็นจะทำให้กระเพาะอาหารและม้ามอ่อนแอ ม้ามทำหน้าที่กำกับกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย หากม้ามอ่อนแอลง จะมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีวิธีแก้โดยการประคบร้อน จะช่วยทำให้กล้ามเนื้ออุ่นขึ้น และช่วยลดอาการปวดลงได้ ท้องอืดท้องเฟ้อ ย่อยอาหารได้ช้าลง การดื่มน้ำเย็นจัด จะทำให้ไขมันในอาหารนั้นจับตัวเป็นไข กระเพาะอาหารทำงานหนักขึ้น ใช้เวลาย่อยอาหารนานขึ้น พลังหยางของม้ามและกระเพาะอาหารมีความอ่อนแอลง ทำให้การย่อยได้ช้า เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรืออาหารไม่ย่อย โดยพลังหยางเปรียบได้กับพลังงานที่เกิดจากระบบเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึม มีผลต่อการทำงานของอวัยวะในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ระบบภูมิต้านทาน ระบบการย่อย การไหลเวียนของเลือด การสร้างและการกักเก็บปัสสาวะ การรักษาอุณหภูมิในร่างกาย ในผู้สูงอายุ พลังหยางจะลดลงตามวัย หากดื่มน้ำเย็นหรือเย็นจัด จะทำให้พลังหยางในร่างกายของเรานั้นลดลง จึงเกิดอาการมือเท้าเย็น ปัสสาวะบ่อยขึ้น สำหรับผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ มักจะมีอาการไอ เมื่อโดนความเย็น หากดื่มน้ำเย็นจัด จะทำให้ไอ คันคอ และมีเสมหะมาก เพราะความเย็นจะทำให้ปอดอ่อนแอ และปอดเย็น เกิดเสมหะมาก ดังนั้น หากต้องการหลีกเลี่ยงอันตรายหรือผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว จึงควรดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง แทนการดื่มน้ำเย็นจัด หรือลดการดื่มน้ำเย็นลงบ้าง มาทานอาหารที่มีไขมันต่ำ ควบคุมอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลเพื่อให้พอดีกับความต้องการของร่างกาย และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อปรับการทำงานของอวัยวะภายในให้สมดุล และมีหลอดเลือดที่เป็นปกติด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ